ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดแพร่อยู่ในกลุ่ม สี่สิบห้า จังหวัด หก เขตสุขภาพที่ดำเนินการ สี่ ประเด็นคือ หนึ่ง การเตรียมความพร้อมเช่นความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์สมุดสุขภาพ สอง ระบบก่อนเข้ารับบริการเช่นดิจิตอล ไอ ดี ระบบนัดหมายออนไลน์ สาม ระบบวันเข้ารับบริการเช่นใบรับรองแพทย์ดิจิทัลการส่งยาทางไปรษณีย์และ สี่ ระบบหลังเข้ารับบริการเช่นการดูแลผู้ป่วยที่บ้านการแพทย์ทางไกลซึ่งในระยะที่ สี่ ต้องดำเนินการพัฒนา สี่ ประเด็นได้แก่ระบบการส่งต่อคลังภาพทางการแพทย์แผนที่สุขภาพและบริการเจาะเลือดที่บ้าน ระบบส่งต่อผู้ป่วยรูปแบบใหม่ซึ่งระบบนี้ช่วยให้ส่งต่อผู้ป่วยจากโรงพยาบาลหนึ่งไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งได้สะดวกรวดเร็วและมีประสิทธิภาพมากขึ้นเมื่อมีผู้ป่วยที่ต้องการการรักษาที่สูงขึ้น ก็จะทำการส่งข้อมูลของผู้ป่วยผ่าน เอ็ม โอ พี Refer ซึ่งเป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์ทำให้ข้อมูลของผู้ป่วยถูกส่งไปยังโรงพยาบาลปลายทางได้อย่างรวดเร็วและถูกต้องเมื่อโรงพยาบาลปลายทางได้รับข้อมูลของผู้ป่วยแล้วก็จะสามารถเตรียมความพร้อมในการรับตัวผู้ป่วยได้อย่างทันท่วงทีทำให้ผู้ป่วยได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่องและไม่เสียเวลาในการรอคิว ศูนย์กลางข้อมูลภาพทางการแพทย์เป็นระบบที่รวบรวมภาพทางการแพทย์ต่างๆเช่นภาพเอ็กซเรย์ ซี ทีสแกนหรือ เอ็ม อาร์ ไอ จากโรงพยาบาลทั่วประเทศมาเก็บไว้ในระบบคลาวด์ขนาดใหญ่ทำให้แพทย์สามารถเข้าถึงและตรวจสอบภาพเหล่านี้ได้จากทุกที่ทุกเวลาโดยการเก็บรวบรวมข้อมูลและวิเคราะห์ข้อมูลด้วย เอ ไอ เพื่อช่วยให้แพทย์วินิจฉัยโรคได้แม่นยำยิ่งขึ้นและเร็วขึ้น โดยภาพทั้งหมดจะถูกจัดเก็บและจัดหมวดหมู่เป็นระเบียบทำให้สามารถค้นหาและเรียกดูได้อย่างรวดเร็วเกิดประโยชน์ในการศึกษาวิจัยและช่วยพัฒนาเครื่องมือ เอ ไอ เป็นระบบที่รวบรวมข้อมูลสุขภาพของประชาชนมาแสดงผลในรูปแบบแผนที่ทำให้เราสามารถเห็นภาพรวมของสถานการณ์สุขภาพในแต่ละพื้นที่ได้อย่างชัดเจนไม่ว่าจะเป็นจำนวนผู้ป่วยอัตราการเกิดโรคหรือปัจจัยเสี่ยงต่างๆโดยจะรวบรวมข้อมูลสุขภาพจากแหล่งข้อมูลต่างๆเช่นโรงพยาบาลคลินิกและข้อมูลทะเบียนราษฎรหลังจากนั้นนำมาวิเคราะห์เป็นนข้อมูลเชิงสถิติเพื่อนำเสนอในรูปแบบแผนที่และใช้ในการวางแผนการดำเนินงานด้านสาธารณสุขได้อย่างมีประสิทธิภาพเช่นการจัดสรรงบประมาณการจัดตั้งหน่วยบริการสุขภาพหรือการวางแผนการรณรงค์ป้องกันโรค ระบบบริหารจัดการการสื่อสารกับประชาชนของกระทรวงสาธารณสุขซึ่งระบบนี้มีบทบาทสำคัญในการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในการเข้าถึงบริการทางการแพทย์พัฒนาขึ้นเพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงบริการต่างๆของกระทรวงสาธารณสุขได้อย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นการนัดหมายแพทย์การตรวจสอบผลการตรวจรักษาการขอรับคำปรึกษาหรือการติดตามอาการป่วยโดยสามารถเข้าถึงบริการจองคิวออนไลน์การแจ้งเตือนการเชื่อมต่อข้อมูลสุขภาพการติดตามผลรักษาการวิเคราะห์ข้อมูลสุขภาพและพัฒนาเป็น เอ ไอ Health Code ประจำตัวประชาชนในที่สุด แผนการดำเนินงานในระยะที่ สี่ นี้มีเป้าหมายหลักคือพัฒนาระบบบริการจากการเชื่อมโยงข้อมูลสุขภาพต่างๆผ่านระบบดิจิทัลเพื่อให้การทำงานของบุคลากรทางการแพทย์มีประสิทธิภาพมากขึ้นและประชาชนได้รับบริการที่ต่อเนื่องและครอบคลุมมากยิ่งขึ้น โดยพัฒนา สี่ บริการคือการส่งต่ออิเล็กทรอนิกส์ คลังข้อมูลภาพทางการแพทย์และสาธารณสุขแผนที่สุขภาพและระบบบริหารจัดการการสื่อสารกับประชาชนโดยแบ่งออกเป็น สี่ ขั้นตอนหลัก หนึ่ง เตรียมความพร้อมของระบบ สอง พัฒนาและทดสอบระบบ สาม ขยายผลการใช้งานและ สี่ ประเมินผลและพัฒนาต่อยอด เรื่องที่สำคัญอีกประการหนึ่งในการดำเนินงานยกระดับบริการด้วยนั่นคือความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์โดยเฉพาะอย่างยิ่งในหน่วยงานภาครัฐอย่างกระทรวงสาธารณสุขซึ่งมีข้อมูลสุขภาพของประชาชนจำนวนมากเก็บอยู่หากข้อมูลเหล่านี้หลุดรั่วไปอาจก่อให้เกิดผลกระทบต่อตัวบุคคลและสังคมได้อย่างมาก โดยมีแนวทางการดำเนินงานหลักๆดังนี้ หนึ่ง เพิ่มความแข็งแกร่งให้กับระบบรักษาความปลอดภัย สอง สร้างความตระหนักรู้ให้กับบุคลากร สาม ตรวจสอบและปรับปรุงระบบอย่างสม่ำเสมอและ สี่ วางแผนรับมือกับเหตุการณ์ฉุกเฉิน การจัดสรรงบประมาณสำหรับความปลอดภัยทางไซเบอร์ได้แก่ หนึ่ง ใช้มาตรการความปลอดภัยพื้นฐานซึ่งมีค่าใช้จ่ายไม่สูงมากเกินไป สอง ให้ความสำคัญกับพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูงงอและรักษาความปลอดภัยจากการเข้าถึงระยะไกล สาม ให้ความสำคัญกับการฝึกอบรมสร้างความตระหนักให้แก่เจ้าหน้าที่และ สี่ ใช้เครื่องฟรีหรือเครื่องมือที่มีต้นทุนต่ำในการรักษาความปลอดภัย